สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิมาออม อีกแล้วนะครับออมเครื่องในครับมื้อนี้ออมเครื่องในไก่นะครับสิมีตับนะครับ แล้วก็ผักก็สิเป็นออมใส่ผักบัวกับผักชีนะครับแล้วก็ผักอีตูนะครับสามอย่างเท่านั้นแหละครับ นอกจากนั้นก็มีครับเครื่องหอมครับ ก็สิมีบักพริกหัวสิงไข่ครับ ไอ้บักกระเทียมนะครับแล้วก็หัวหอม หอมแดงนะครับ อ่าอันดับแรกก็ตำเครื่องไว้นะครับตำให้มันละเอียดตำให้มันเข้ากันกันครับ ตับนะครับก็จะมีหัวใจนะครับไอ้ ส่วนของหัวใจนะครับ แล้วก็ส่วนของเอียงอะไรเนี่ยเขาเอิ้นเอียงก่อนเนี่ย บ้านเขาเอิ้นไข่ลังนะครับบางคน ดึกอย่างเดียว กิโลหนึ่งนะครับนี่ เครื่องในเหมือนกิโลหนึ่งก็เลยต้องใส่พริกหลายๆในจังหน่อยมันจัง สิบ่ข้าว หัวสิงไข่พร้อม ตำเข้าไป พอแล้วก็ตำเอาละเอียดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วละเอียดแล้ว ได้ป่ะโอเคครับ ครับผม อ่าก็ใส่พริกเนาะครับตอนนี้เนาะน้ำเดือดแล้วก็ใส่พริก รสชาติจัดจ้าน จัดจ้านในย่านนี้สุดยอด ขอบอกเลยครับ ให้เจ้าลอยอ่องล่องหน่อยนะ ให้เจ้าลอยอ่อง ล่องหน่อยแล้วนี่คนพี่เราพริกนี่แต่พริก เอาละครับบ้านนี้ กำลังเดือดเด้อนี่เดือดอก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 ขึ้นมาแล้วพุ่น นะครับ เพิ่นว่าแห้ง ใส่เผ็ดแห้งแซ่บครับเพราะว่าการออม ออมประเภทอาหารที่มันข้าวๆนะครับแห้งใส่เครื่องหลายๆใส่เผ็ดๆนี่มันสิแก้ข้าวแก้ ได้หลายอย่างนะครับเนาะ เอาละครับเอาเดือดแล้วครับได้การแล้วครับได้การแล้วเอา ตับไก่มาลงครับบัดนี้ เอาครับ สีสันในการครับเข้าไปปรุงนี่ครับบัดนี้ ไก่สุกแล้วครับไก่สุกแล้วเดือดอกๆเลยนะ บ่คนแห้งนะครับย่านไก่มัน มุน เอาครับสิใส่ปรุงเครื่องปรุงครับบัดนี้ อ้าวเบิ่งเป็นเดือดครับเดือดอกๆครับสุกแล้วครับตอนนี้ก็นะสุกแล้วครับ สุกแล้วก็ใส่เครื่องปรุงตัวนั้นครับใส่เครื่องปรุงแล้วก็ใส่ผักบาดนี้ เอาเครื่องปรุงเฮาพร้อม ใส่ปลาร้านะครับปลาร้า น้ำปลาร้าอย่างดีนะครับ ใส่นิดนึง ใส่หลายแสบหลายครับปลาแดกก็หน่อย น้ำปลานิดหน่อยนะครับเพราะว่าเขาใส่ปลาร้านะ มันจะจิ้ม แล้วก็ ลองทักซิมบาดครับบัดซิมบ้าง ถ้ามันแสบแล้วก็ใส่ผักครับ แซ่บครับแซ่บแล้ว ปลามาใส่รส อ่าครับใส่ ใส่ผักครับใส่ผัก ใส่ผักลงครับบัดนี้มันก็สิ หอมเลยครับบัดนี้หอมผักบัดนี้หวานผักลง ผู้ใดมักสดน้ำก็เอาน้ำลงเด้อครับเด้อ ผมว่าผมมักสดน้ำมันเสียวน้ำลงอีก เอาสักหน่อยก็ลงมาก็ได้ อ่า รอพักสุกครับ เอาไปรับประทานได้ครับสุกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เอาครับ เอาเดี๋ยวจะแล้วไปนะครับสำหรับอีกเมนูหนึ่งนะครับเมนูง่ายๆอาหารอีสานของเรานะครับเนาะสำหรับการอ่อมไก่ เป็นเมนูง่ายๆครับ เหมาะเฮ็ดกินกับครอบครัวนะครับเด้อเอาคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ